วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ ระเบิดความมัน MONO29 พัทยาเคาน์ดาวน์ สองพันยี่สิบสี่ ขนทัพศิลปินนักแสดงมาเพียบเลยนะครับ ขณะที่บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรคึกคักแค่ไหน ติดตามกันกับคุณพัชพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าว MONO29 ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะทีมข่าว MONO29 พามาอยู่ในงาน MONO29 PattayaCountdown สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็มาในธีม The Fantastic Beach และยังเป็นปีแรกนะคะที่เราได้เปลี่ยนสถานที่จัดงานมาอยู่กันที่ชายหาดพัทยาค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้เปิดประตูให้ทุกคนได้เข้างานแล้วตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศด้านหลังของดิฉันสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้มีประชาชนทยอยเข้างานอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้ด้านหน้าเวทีเต็มพื้นที่แล้วนะคะ และบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคัก เพราะขณะนี้การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินบนเวทีได้เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบรรยากาศเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการแสดงพิธีเปิด ชื่อว่าพัทยา The Fantastic Beach พร้อมทั้งมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ โดยมีคุณวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี คุณปรเมศงามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา คุณอุไรมุกประดับทอง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา พร้อมด้วยคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน และผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆของเมืองพัทยาเดินทางมาร่วมพิธีเปิดงานด้วยค่ะ
ก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมกันกระทำพิธีเปิดงานพัทยาเข้าดาว สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และหลังจากพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ยังมีการแสดงโชว์สุดพิเศษ นั่นก็คือการแสดงพลุ ห้า นาทีเต็ม ซึ่งเป็นไปอย่างสวยงามอลังการมากๆค่ะ งานวันนี้ยังไม่จบกันง่ายๆนะคะ เพราะว่ายังมีศิลปินที่รอที่จะขึ้นคอนเสิร์ตมาสร้างความสนุกให้กับทุกๆคนนะคะ ยาวไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนเลยค่ะ
คืนนี้ยาวๆจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ส่วนวันนี้เป็นวันแรกเท่านั้น ยาวๆกันไป ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ